เพื่อนคนนี้เปิดกรงเหล็กและปล่อยกอริลลาปรากฏว่ารถกระบะเกิดเสียหลักกระทันหัน พี่ใหญ่คนนี้มีไหวพริบดี สั่งให้กอริลลาสูง 2 เมตรเข็นจากด้านหลัง แล้วเดาสิว่ากอริลลากำลังทำงานอย่างหนัก รถบรรทุกไม่เคยขยับเลย และดูเถิดกอริลลามาดูที่หัวรถ สถานการณ์อะไร คุณไม่มีเบรกมือหลวมเลย เล่นฉันเหรอ มองพี่ใหญ่แบบนี้ไอคิวยังสู้ลิงอุรังอุตังไม่ได้ ปล่อยเบรกมือ ในที่สุดรถบรรทุกก็เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ คาดไม่ถึงว่าจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ กอริลลาเพิ่งคว้าประตูรถและกำลังจะขึ้นรถ พี่ใหญ่วิ่งตรงเข้ามาเหยียบคันเร่ง รีบร้อนจนกอริลลาแย่งจักรยานของคนที่เดินผ่านไปมาและไล่ตาม ขาข้างหนึ่งถีบจนเกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ลิงอุรังอุตังไล่ล่ารถบรรทุกชะลอความเร็วอย่างกระทันหัน อุรังอุตังเบรกไม่ทัน หัวทิ่มลงไปในกรง แต่รถบรรทุกยังไม่ถึง 2 กิโลเมตร เกิดยางแบนกระทันหันอีก ผู้ชายคนนี้หยิบเครื่องมือขึ้นมาก็คือการดำเนินการ หลังจากถูกทรมานเป็นเวลา1ชั่วโมง แม้แต่สกรูก็ไม่สามารถเปิดได้ กอริลลามองเขาปฏิบัติการขยะนี้พูดไม่ออกเลย กรอกตา รีบร้อนที่มันทำเครื่องหมายด้วยมือโดยตรง ให้ฉันเปลี่ยนยางให้ดู ผู้ชายเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งล็อกอุรังอุตัง เห็นกอริลลาเอาเครื่องมือไป ชุดของการทำงานที่มีทักษะและเป็นมืออาชีพ ถอดเปลี่ยนยาง ถอดประกอบและกระชับแฟชั่นคลาวมีความเป็นมืออาชีพมากกว่ามาสเตอร์ที่ร้าน CS นี่คาดว่าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเทคนิคมืออาชีพมั้ง ไม่เรียนรู้ทักษะทางวิชาชีพ แม้แต่อุรังอุตังก็ยังดูถูกเธออีก